สวัสดีค่ะ สุกัญญา มิเกลค่ะ Yes I'm back
จะโกรธจะเคืองกันอย่างไร ให้ดีต่อกันไว้แม้เลิกกันไปจะอย่างไร ก็เคยเป็นคนคุ้นเคย
ตอนแรกเลยคือเป็นนางแบบก่อนนะ แล้วก็ไปเล่น หนัง เล่นละคร ต่อจากนั้นมาปุ๊บเนี่ย ถามตัวเองว่าอะไรคือความสุขที่สุดเท่าที่เราทำมาทั้งหมดนี่นะ ได้คำตอบว่าเรามีความสุขมากเวลาเราร้องเพลงอยู่บนเวที ตอนนั้นก็ยังใช้เพลงของคนอื่นอยู่นะ เรายังไม่มีเพลงเป็นของตัวเองเนาะ แต่ ไม่แคร์ มีความสุขดี ก็เลยคิดว่าจะเลือกเส้นทางนี้เป็นเส้นทางของเรา นับตั้งแต่อายุ 19 เป็นต้นมา
ส่วนเธอมันก็หลงตัวเองลาลากันแล้วจบจบไปแล้วก็ให้มันแล้วไม่ต้องเกรง
ความประทับใจที่มีในเส้นทาง สายดนตรีนะ นับตั้งแต่ เริ่มต้นในผับก็อันนี้ประทับใจมากนะ จุดเริ่มต้นเลยนะ วันแรกที่ร้องเนี่ยในผับเนี่ยมีคนฟังอยู่แค่2คน ต่อจากนั้น1เดือนเนี่ยคนเต็มร้านเลย โดยเฉพาะหนุ่มเฮฟวี่มาฟัง เพราะว่าเราร้องเพลงแนวสไตล์แบบออกร็อกออกเฮฟวี่ สมัยนั้นรู้สึกเพลง More Than Words จะดังมาก รู้สึกจำได้ว่ามีพี่เอกแบ็คเฮดไปดูด้วยนะ ตอนนั้นนะ วงจากนักดนตรีจากร็อกผับไปดูเรา นี่คือความประทับใจเหมือนกัน อย่างน้อยๆในเส้นทางสายร็อกเราก็ชนะแล้ว1 step คิด <laughs> อย่างนี้
แวะไปยังกับเธอนั้นเจอโจทย์จะโกรธจะเคืองกันอย่างไร ให้ดีต่อกันไว้แม้เลิกกันไปจะอย่างไร ก็เคยเป็นคนคุ้นเคยยังไงจะยังไง เจอกันอย่าทำเฉยเหมือนคนไม่เคยมีเยื่อใยไม่เคยมีหัวใจ